อาบู ซายาฟ หรือ เอ เอส จี คือกลุ่มก่อการร้ายหัวรุนแรงที่มีชื่อเสียงในฟิลิปปินส์ตอนใต้ และเป็นกลุ่มที่โหดร้ายและอันตรายที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยมีความเชื่อมโยงกับอัลกออิดะห์และไอซิส อาบู ซายาฟ ก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด โดยอับดุลราชิด จันจารานี อดีตนักรบมูญาฮิดีน ที่เคยเข้าร่วมสงครามในอัฟกานิสถานเพื่อต่อต้านโซเวียต อาบู ซายาฟ สะท้อนแนวคิดแบบญิฮาดติดอาวุธ และการต่อสู้เพื่อสร้างรัฐอิสลามในหมู่เกาะมินดาเนาและซูลู และสนับสนุนอัลกออิดะห์และภักดีต่อไอซิส อาบู ซายาฟ มีความโหดร้ายและก่อเหตุแบบอาชญากรรมผสมการเมือง เช่นการลักพาตัวเพื่อเรียกค่าไถ่ การระเบิดสถานที่สาธารณะ การฆ่าตัวประกันอย่างโหดเหี้ยม การปล้นและการลักลอบค้าอาวุธ โดยมีเหตุการณ์สำคัญคือการระเบิดเรือซูเปอร์เฟอร์รี่ สิบสี่ ในปี สองพันสี่ ที่มีผู้เสียชีวิตมากกว่า หนึ่งร้อยสิบหก คน และเหตุลักพาตัวนักท่องเที่ยว ยี่สิบเอ็ด คนที่เกาะซิบาดันในปี สองพัน เพื่อเรียกค่าไถ่จำนวนมาก โดยเหยื่อบางรายถูกประหารชีวิตเมื่อไม่ได้ค่าไถ่ อาบู ซายาฟนั้นไม่ใช่องค์กรใหญ่ แต่เป็นกลุ่มย่อยๆหลายกลุ่มที่รวมตัวเข้าด้วยกัน และมีหัวหน้าของตนเอง โดยปัจจุบันอิทธิพลของอาบู ซายาฟลดลงอย่างมากหลังปี สองพันยี่สิบ เนื่องจากผู้นำหลายคนถูกสังหารหรือยอมมอบตัว แต่ยังมีกลุ่มย่อยบางส่วนที่ยังดำเนินกิจกรรมในบางพื้นที่เช่น หมู่เกาะบาซิลัน และหมู่เกาะซูลู โดยปัจจุบัน อาบู ซายาฟ ได้เปลี่ยนรูปแบบเป็นแก๊งอาชญากรรมเพื่อเรียกค่าไถ่มากกว่าการก่อการร้าย